รู้เรื่องเลย
เครื่องนี้มันดีมากนอกจากเป็นเครื่องฟอกอากาศแล้วมันยังกรองฝุ่นกรองกลิ่นด้วย
อืม อ่า อ่า
ก็คือโดยเฉพาะกลิ่นอับของหมาอะไรเงี้ยมันจะช่วยกรองได้ทำให้กลิ่นเกลิ่นมันดีขึ้นนะคะ
อืมอืม เออ
ที่สำคัญเนี่ยเขาว่าจะเติมอากาศเข้ามาในบ้านเรา
โอ้ย
คือสาเหตุที่ต้องติดกับผนังเนี่ยก็เพราะว่าจริง
เออเพราะ
ๆ แล้วอ่ะถ้าเราตั้งไว้เฉยๆมันจะเป็นเครื่องกรองอากาศ แต่ถ้าเกิดว่าเราติดกับผนังไปเรื่องไปราวเนี่ยมันจะดูดอากาศจากข้างนอกอ่ะเข้ามา
อ่า อืม อ๋อเออเออเออ
flow ข้างในข้างในบ้านเราคืออย่างบ้านเราอ่ะมันเป็นบ้านอีนางติดแอร์แล้วเป็นกระเทยขี้ร้อนเนาะ
ประเด็นคือถ้าเปิดประตูไว้อะหรือว่าแบบฝุ่นเอยอะไรเอยยุงเยิงขี้กลัวเออก็เลยเปิดแอร์ไว้ก่อนเออ
เราจะกลัวฝุ่นกลัวฝุ่นกลัวยุง กลัวอะไรต่างๆ กลัวต่างๆนานานะเราก็เลยรู้สึกว่าเราปิด
อืม
เราจะปิดหน้าต่างตลอดเวลา แล้วก็เปิดแอร์ตลอดเวลามันทำให้อากาศในบ้านมันไม่หมุนเวียน
เออ เออ เออ
อากาศมันก็จะอบอวลอยู่อย่างเงี้ย กลิ่นเกิดหรืออากาศมันจะอบอวลอยู่ตรงเงี้ยเขาเรียกว่าอากาศเสีย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นนี่เครื่องนี้มันจะช่วยเติมอากาศจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
เออ อ๋อเพื่อแบบเปลี่ยนให้อากาศเราแบบดีขึ้นนู่นนี่อากาศเสียออกไปอากาศดีเข้ามา
ใช่ ที่จะ flow อากาศเข้ามาเพื่อที่แบบว่า
ลดนะเครื่องแค่เนี้ย
คือเวลาแบบปกติเราหายใจเนาะเราเราเราหายใจด้วยอะไรคะออกซิเจนออกซิเจนถ้าออกซิเจนในบ้านเรามันน้อยลงอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนแบบรู้สึกแบบอ่อนเพลียเปลี้ยแรงไม่โอเคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเครื่องนี้มันจะเติมออกซิเจนเข้ามาในบ้านเราให้เรารู้สึกเหมือนแบบหายใจโล่งขึ้น
เออ เออ ถูกเออ เออ ไม่เฟ ก เออ อืม เออ
สดใสขึ้นมีอากาศที่ดีในบ้านหมุนเวียนภายในบ้านอะไรประมาณเนี้ยแม่
ถูก เออ
เห็นเครื่องแค่นี้นะคะนางทำงานผ่านเทคโนโลยี
อืม
โฟร์ in วัน นะคะ ก็คือเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ
เออ เออ
ลดการคั่งของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กรองฝุ่น
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็กรองฝุ่น พี เอ็ม สิบ ด้วยเว้ย
อุ้ยทั้งสองอันเลย
คือ คือเล็กเข้าไปอีกเล็กเล็กเข้าไปอีกคือทั้งสี่อันเนี้ยก็จะบอกว่ามันทำให้บ้านเราอ่ะ
เล็กไปอีกเนี่ย
flow ไปด้วยอากาศที่แบบว่าสดชื่นสดใสนะคะอ่ะนอกจากนั้นมันจะมีแผ่นกรองคาร์บอนช่วยดักกลิ่นด้วยแผ่นกรองไอออนประจุลบเพื่อดักจับแบคทีเรียเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆดับจับได้หมด
เออ อืม เออ อืม โอ้โห กลิ่นไม่พอมีแบคทีเรียจับได้ด้วยอีก
เอาดีๆปะใช้ไปใช้มามันจะคล้ายๆกับห้องปลอดเชื้อในโรงพยาบาลเลย
เออ ขนาดนั้นเลย
มึง
เลิศอ่ะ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 ไม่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 โอเคโอเคใจเย็น
สุดๆสุดๆอ่ะเล่นกันเนาะ บางทีเหมือนไม่ได้เล่นเหมือนโกรธ
นี่เหมือนโกรธ
เหมือนโกรธกันตอนนี้เหมือนโกรธกันมิโซะเนาะ
หุยเครื่องเลิศขนาดเนี้ยแม่ซื้อตัวเลยนะ
ไม่จริงมันควรซื้ออีกตัวนะเพราะว่ามันสามารถที่จะไปวางไว้ทุกทุกที่ของบ้านได้หมดเลยใช่ทั้งห้องนอนก็ได้ถ้าจะอยู่ในห้องนอนเนี่ยมันจะทำให้ห้องนอนเราเนี่ยอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นอากาศถ่ายเทได้ขึ้นเราก็ทำให้เราหลับนอนหลับสนิทขึ้นหรือจะห้องนั่งเล่นอย่างของเราก็ได้ไว้กองฝุ่นฝุ่นหมาฝุ่นแมว
อุ้ย เออ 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 กลิ่นเกินหมาอะไรก็
กลิ่นหมาใช่
นั่นหมด อยู่ในนี้คือปลอดภัยมากดุดห้องฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลอ่ะที่ฉันบอกว่าอีกเครื่องอ่ะเพราะอะไร
อืม เพราะอะไร
เพราะเราอยากได้หมาอีกตัวหนึ่ง
พักเนาะ
เพราะเราตอนนี้เรามีอูนิมิโซะฉันมีชื่อให้แล้ว
คือ
โชยุ
อุ้ยตั้งชื่อแล้ว
ก็คืออยากมีเลยสามตัวเพราะเราจะได้ซื้อเครื่องเครื่องฟอกอากาศได้เพิ่ม
มึง ตัวเนี้ยเอาให้หายซนก่อนเอาให้แผลในมือเราอ่ะมันหายก่อน
หายก่อนเออ
เนาะ แล้วค่อยซื้อตัวซื้อตัวใหม่
เออ
บ้านอีดอกไม่ใช่ฟาร์มหมาแต่จริงๆนะไอ้โรคโกลเด้นงอกเนี่ยเป็นทุกบ้าน
พอความน่ารักของมันนู่นนี่มันก็
ความรักของมันมันจะไม่งอก
ถูกแต่ว่าก็เหนื่อย
มันจะงอกจริงๆการเลี้ยงหมาเด็กนี่นะคะจะบอกว่าตอนแรกเราอยากได้หมาใหม่มานานแล้วแต่เรายังไม่อยากซื้อตัวใหม่เพราะว่า
อืม เออ
เรานึกถึงตอนอูนิมันเด็กๆแล้วเราเหนื่อย
แบบช่วงแบบว่าช่วงปีแรกอ่ะอืม
เออช่วงที่มันยังไม่รู้อ่ะ มันยังไม่รู้เรื่องอะมันจะชอบขี้ชอบเยี่ยวบางที
ไม่เป็นที
กลับมาบ้านเราทำงานมากลับมาบ้านใช่ปะ
่ เออ
ชีก็จะฉี่บนโซฟาบ้างอะไรบ้างเนี้ย
กัดทิชชู่กัดอะไรเต็มบ้านไปหมด
กว่าอูนิเนี่ยจะรู้ที่ฉี่ของตัวเองกว่าจะรู้ว่าว่าต้องฉี่นอกบ้านกว่าจะแบบไม่กัดคนกว่าจะเรียบร้อยขนาดนี้มันก็หลายปีมาก
เออ ก็เป็นปีอ่ะอืม
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเอ้ยตอนแรกเราไม่อยากจะได้หมาใหม่เลยเพราะเราขี้เกียจฝึก
เหนื่อยเฟิก
เหนื่อยฝึกแต่พอมาเจอหมาใหม่จริงๆเข้าแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ต้องเป็นตามนี้
อืม อืม ก็ต้องฝึกไปอ่ะ
คือมันไม่รู้เรื่องอ่ะคือมิโซะอ่ะตอนนี้มิโซะมันประมาณสองเดือนเนาะส่วนอูนิเนี่ยประมาณ
เดี๋ยวมันก็โต
สี่ห้าปีนะคะ
สี่ห้าขวบแล้วค่ะ
ก็คือต่างกันอย่างมิโซะเนี่ยเราก็ต้องฝึกนิดนึงเดี๋ยวคลิปเราต่อไปเนี่ยเราจะมาแชร์วิธีการฝึกหมากันว่าโอเคเราจะฝึกยังไงเพราะตอนนี้นางอ่ะเริ่มฉี่
อืม เออ บนแผ่นแล้ว
บนแผ่นแล้วแล้วก็อาจจะมีบางจังหวะที่มันไม่ตรงจุดบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องค่อยฝึกกันไป
เออไม่ได้เหมือนอูนิคืออูนิจะรอไปฉี่ข้างนอกหรือขี้ข้างนอกอย่างเดียวเลย
หมาใหญ่มันจะอันฉี่อันขี้ได้แต่หมารุ่นเนี้ยยังไม่ได้แล้วมีวีรกรรมหลายอย่างมากชอบเล่นน้ำชอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวในคลิปต่อไปอ่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าเหมือนแบบพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างว่าตอนนี้น้องสองเดือนก็เดี๋ยวค่อยดูนะคลิปหน้าจะโตกว่านี้มันโตไวมาก
ได้ เออ อืม โตปะมันจะแป๊บเดียวเลย
มันแป๊บเดียวเลย
มีแต่คนบอกว่าให้เก็บความน่ารักตอนเด็กไว้
ให้ซึมซับวัยนี้เอาไว้เพราะอีกแป๊บเดียวเป็นงี้แล้ว
จะเป็นแบบนี้จ้าแต่ก็น่ารักอยู่ด
แป๊บเดียวจะเป็นแบบนี้แล้วน้องก็น่ารักอยู่ดีนะคะอุนินี่เป็นหมาที่เรียบร้อยมากนะคะ
ี อืม มาก
โอเคขอบคุณที่ติดตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะน้องมิโซะกับน้องอุนิมิโซะ
ค่ะ ค่ะ มีโสดไปเร็วๆเขาจะไปแล้ว
มิโซะมาลาคนดูหน่อยมันอยู่ไหนแล้วอะส่งหาแม่
มาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาเข้ากล้องพอดีเลย
โอ้ อามาลาคนดูหน่อยมาลาคนดูหน่อย
เอามามามาพี่นิลาคนดูพี่นิเร็ว
บ๊ายบายนะ คะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
bye bye นะคะนี่นี่นู่นนี่นี่ นี่ว่านี่นี่นี่เอาอาหารตูดให้ของวันเลยกินอยู่
หนูมันยังไงหนูมันยังไงหนูมันยังไงลูกหนูมันยังไงหนูมันยังไงหนูมันยังไง
นั่งนั่งนี่นี่เออเออเออ